คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้พาคุณผู้ชมมายิ้มหน้าบานไปพร้อมๆกันแต่จะบอกเลยว่าคนที่หน้าบานสุดๆนาทีนี้เนี่ย
<chuckles> ค่ะคุณ อื ม
เห็นจะเป็นแม่นุชนุสบาปุณณกันต์นี่แหละค่ะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องปุณอายุ 18 ปีตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะน้องเนี่ยสอบติดคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ภาคอินเตอร์อย่างที่ตั้งใจเอาไว้โดยคุณแม่นุชเขียนข้อความเอาไว้แบบนี้ค่ะแม่ไม่รู้ว่าจะมีคำพูดใดที่จะบรรยายความรู้สึกดีใจที่สุดในชีวิตในห้วงเวลาของความอดทนตรากตรำร่ำเรียนมานะอดทนทุ่มเทเพื่อความฝันที่ลูกเลือกเองลูกของแม่สอบเข้าหมอได้สำเร็จตามความใฝ่ฝันของลูกยินดีด้วยครับลูกรักนะคะโอ้โหซึ่งก็มีพี่น้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงชาวโซเชียล
ค่ะ เออ อืม ค่ะ
เข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลย
ใช่
เอาจริงๆน้องปุณเนี่ยนะอายุแค่18เองแต่สอบติดแล้วนะคะ
ค่ะคุณเออเก่งมากเลย
คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่นุชเนี่ยได้ถ่ายคลิปวิดีโอความน่ารักของน้องปุณน้องปุณเป็นเด็กที่น่ารักมากเชื่อฟังคุณแม่เป็นเด็กที่รักคุณแม่มากๆก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยไปลงค่ายช่วยคุณปู่เรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายนี่แหละไปพบปะกับชาวบ้านมาด้วยเด็กวัยนี้ขนาดนี้ยังคิดได้แบบนี้เลยนะคะต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่นะแต่ว่า
ใช่ค่ะ อืม เออ ใช่แล้ว ค่ะ อืม ใช่แล้วคุณ
ตอนนี้เนี่ยแฟนคลับน้องปุณเริ่มเยอะขึ้น่
ใช
นักข่าวก็ไปถามว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยจะเตรียมดันน้องเข้าสู่วงการบันเทิงหรือเปล่าแต่คุณแม่นุชบอกว่าขอให้เรียนจบก่อนเดี๋ยวเรื่องเข้าวงการบันเทิงเนี่ยว่ากันทีหลังว่าอย่างนี้
<chuckles> เออค่ะ อาสะใภ้มโนก็เบาๆหน่อยนะจ๊ะจะแซวอะไรแล้วก็เนาะเออ
<laughs> จ้า
คุณผู้ชม